สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับผม MANYBLACK จาก The Zax Team นะครับกับคลิปที่บอกเลยว่าคุณผู้ชมกำลังแบบตั้งตากันรอกันเป็นอย่างมากสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับประวัติตัวละครในเกม และเป็นตัวละครในเกมที่ใหม่สุดๆ ใหม่ทั้งเนื้อเรื่อง ใหม่ทั้งเพลง มีการปล่อย teaser ออกมาแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ สิบ ที่ผ่านมา บอกได้เลยว่าคนดูนี่แบบถล่มทลาย ตั้งตารอตัวละครนี้กันเป็นอย่างดี และพี่แซคฝากบอกมาครับว่าเตรียมทิชชู่ เตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ดีครับ เพราะเนื้อเรื่องเนี่ยฟังไปฟังมาอาจจะแบบซาบซึ้งร้องไห้น้ำตาไหล ร้องห่มร้องไห้หน้าคลิปนี้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเตรียมให้พร้อมนะผมแล้วมาฟังไปพร้อม ๆ กันนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมพร้อมแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ ยังยังไม่เล่าเลยมาถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะผมมาฟังไปพร้อม ๆ กันนะครับท่ามกลางสังคมเมืองที่แสนวุ่นวาย มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าฮาร์ดอาศัยอยู่กับน้องสาววัย สิบสอง ปี อยู่ด้วยกันเพียง สอง คน ทั้งสองเนี่ยเป็นพี่น้องที่รักกันมากๆ ฮาร์ดที่เป็นพี่ชายต้องออกไปทำงานอย่างหนักทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านกาแฟ เด็กเสิร์ฟร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นแคชเชียร์ตามร้านสะดวกซื้อ ก็ทำมาแล้วทั้งหมด และทั้งหมดที่ฮาร์ดทำที่ฮาร์ดทุ่มเททุกอย่าง ก็เพื่ออยากให้น้องสาวของเขาเนี่ยได้เรียนหนังสือสูงๆ ได้มีการศึกษาที่ดี และก็เก็บเงินส่วนหนึ่งเนี่ยครับเอาไว้ใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ให้ทั้งสองคนเนี่ยสามารถอยู่รอดให้ได้ภายในเมืองที่แสนวุ่นวายเมืองนี้ จากการทำงานอย่างหนักในแต่ละวันของฮาร์ดทำให้ฮาร์ดไม่มีเวลามากพอที่จะพาน้องสาวของเขาเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดตามที่น้องสาวใฝ่ฝันไว้ได้ กิจกรรมอย่างเดียวที่สามารถทำได้ร่วมกันก็คือ การเล่นเกมให้น้องสาวดู เพราะน้องสาวของฮาร์ดเนี่ยชอบการเล่นเกมมากๆ แต่ตัวเธอเองเนี่ยไม่มีทักษะในการเล่นเกมเลย การที่พี่ชายของเธอเนี่ยได้เล่นเกมให้ดูทำให้ตัวเธอเองเนี่ยจินตนาการไปว่าเป็นตัวละครที่พี่ชายเนี่ยกำลังเล่นอยู่ในเกมเกมนั้นเสมอๆและตัวฮาร์ดเองก็มีความสุขมากๆเช่นกัน ที่ได้เห็นน้องสาวของเขาเนี่ยมีความสุขจากการที่ดูฮาร์ดเล่นเกม และทุกครั้งที่ฮาร์ดเล่นเกมเนี่ยน้องสาวของฮาร์ดอ่ะมักจะขอให้ฮาร์ดบันทึกคลิปไว้ เก็บคลิปไว้ให้หน่อย เพื่อที่จะอัปโหลดขึ้นไป แล้วก็เก็บไว้ให้น้องสาวได้ดู ในวันที่ฮาร์ดไม่ว่าง ในวันที่ฮาร์ดออกไปทำงาน น้องสาวจะได้หยิบคลิปเหล่านี้ขึ้นมาดูได้ครับผมเมื่อเวลาผ่านไปด้วยทักษะการเล่นเกมที่โดดเด่นไม่ธรรมดาของฮาร์ดได้เข้าตากับสังกัดทีม e-sport ชื่อดังทีมหนึ่งจึงทำให้ถูกชักชวนเข้าร่วมสังกัดด้วยค่าตอบแทนที่สูงมากๆฮาร์ดเลยตัดสินใจแทบจะทันทีนะครับที่เข้าร่วมสังกัดนี้ แล้วก็ตอบตกลงไป เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ฮาร์ดสามารถหาเงินที่จะมาดูแลน้องสาวได้มากขึ้นจะได้ไม่ต้องไปลำบากทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารเนี่ยก็มาทำงานตรงๆกับทางทีม e-sport ซะเลย ได้เงินเยอะกว่าด้วย รวมถึงตัวฮาร์ดเองก็จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริง ก็คือต้องการที่จะมีรถยนต์สักคันหนึ่งเพื่อพาน้องสาวเนี่ยไปเที่ยวยังที่ต่างๆ ดังที่น้องเนี่ยได้วาดฝันเอาไว้ ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการรวมถึงบุคลิกภาพของฮาร์ทที่ดูดีมีเสน่ห์แถมมีฝีไม้ลายมือในการเล่นเกมที่แบบเป็นเลิศคือแบบเก่งมากๆซึ่งด้วยบุคลิกเฉพาะตัวเหล่านี้ที่ไม่เหมือนใครทำให้เป็นคนที่หาตัวจับยากมากๆในวงการเกมนี้ทำให้ฮาร์ทเริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับทุกเพศทุกวัยฮาร์ทจึงกลายเป็นคนที่แบบสร้างรายได้ได้มหาศาลในวงการเกมแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลในสังกัดทั้งการได้เข้าร่วมอีเวนต์ต่างๆการแข่งขันต่างๆการโชว์ตัวต่างๆอีกทั้งยังมีสินค้าแบรนด์ดังมากมายเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับตัวฮาร์ทเองด้วยซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีของฮาร์ทแต่ในทางกลับกันฮาร์ทไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยฮาร์ทรู้สึกว่าการที่ตัวเองทำงานเยอะๆแบบเนี้ยมันทำให้ไม่มีเวลาให้กับน้องสาวเลยหลังจากที่ฮาร์ทได้ออกงานต่างๆมาสักระยะหนึ่งฮาร์ทในตอนนี้มีชื่อเสียงอย่างมากในสื่อออนไลน์ถึงแม้ว่าจะมีเหล่าแฟนคลับคอยให้การ support มาเป็นอย่างดีแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่คอยโจมตีฮาร์ทคอย anti ฮาร์ทบอกกับฮาร์ทอยู่เสมอๆว่า
ที่เขามีทุกวันนี้ได้น่ะก็เพราะว่าหน้าตาไม่ได้มาจากความสามารถในการเล่นเกมอย่างแท้จริงหรอก
แม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมเองที่เห็นข่าวเนี่ยก็เห็นด้วยกับข่าวนี้เช่นกันพวกเขาไม่ชอบฮาร์ทที่มีชื่อเสียงข้ามหน้าข้ามตาตนเกินไปสิ่งเหล่านี้ทำให้ฮาร์ทรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านลบหรือความอิจฉาจากเพื่อนร่วมทีมของตนเองฮาร์ทก็ต้องจัดการอารมณ์ของตัวเองโดยที่ไม่เก็บเอาคำวิจารณ์ใดๆมาบั่นทอนจิตใจของตัวเองคิดเพียงแค่ว่าเส้นทางนี้เป็นเพียงโอกาสเดียวที่จะเติมเต็มความฝันของทั้งสองให้เป็นจริงช่วงเวลาบนเส้นทางอีสปอร์ตของฮาร์ทนั้นเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากฮาร์ทและทีมได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันเกมรายการเอเชียทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันถึงสามสมัยสามปีซ้อนเล่นแบบไร้พ่ายมาตลอดสร้างชื่อเสียงกับพวกเขาเป็นอย่างมากและแล้วการแข่งขันดังกล่าวก็วนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งซึ่งทีมของฮาร์ทเองก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้กลับมาสานต่อตำนานแชมป์เก่าก้าวสู่แชมป์สมัยที่สี่ให้ได้ทำให้การแข่งขันครั้งนี้พวกเขาเป็นตัวเต็งของรายการอย่างไม่ต้องสงสัยทีมของฮาร์ทเนี่ยมีทักษะในการเล่นเกมที่เหนือชั้นโดดเด่นไม่เหมือนใครยากที่จะหาทีมไหนมาโค่นทีมนี้ได้เลยในขณะที่แสงสปอตไลท์ฉายลงบนเวทีที่กำลังแข่งขันช่วงชิงความเป็นหนึ่งแต่กลับมีด้านมืดของวงการอีสปอร์ตทั้งโต๊ะการพนันเว็บพนันออนไลน์ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นวงการที่มีเงินสะพัดและเติบโตอย่างต่อเนื่องที่มีอยู่ทั่วมุมโลกและแน่นอนว่าการแข่งขันในครั้งนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งในรายการที่ถูกวางเดิมพันในเว็บพนันเหล่านี้เช่นเดียวกันทีมของฮาร์ดได้ผ่านเข้ารอบไปยังแมตช์ชิงชนะเลิศโดยที่คู่ต่อสู้รอบสุดท้ายของพวกเขากลับกลายเป็นเพียงทีมหน้าใหม่ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่ไม่มีใครรู้จักซึ่งทีมหน้าใหม่เนี่ยเฉือนเอาชนะทีมอื่นๆขึ้นมาได้ อย่างยากลำบากและจากผลงานแชมป์สามปีซ้อนของทีมฮาร์ดรวมกับชื่อเสียงของฮาร์ดทำให้นักพนันส่วนมากต่างพากันลงเงินเดิมพันในทีมของฮาร์ดเกือบจะทั้งหมดซึ่งเจ้าของโต๊ะพนันรายใหญ่คาดการณ์ว่า
หากเราไม่ทำอะไรสักอย่างในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็จะต้องสูญเสียเงินพนันมหาศาลเลยนะครับ
เสียเงินเสียทองเยอะแยะแน่นอนเลยไม่ไหวแล้วทำยังไงดี หลังจากนั้นจึงส่งมาเฟียไปยื่นข้อเสนอให้กับหนึ่งในสมาชิกทีมของฮาร์ดเพื่อให้ทำการล้มมวยในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนี้โดยเสนอเงินค่าตอบแทนก้อนโตที่บอกเลยว่าเงินตรงเนี้ยเยอะกว่าไปแข่งแล้วชนะรอบชิงอีกเยอะกว่ามากๆหลายเท่าตัวมากๆและสมาชิกคนดังกล่าวคนเนี้ยก็ได้กระจายข่าวเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนในทีมยกเว้นเพียงคนเดียวก็คือฮาร์ดจนได้ข้อตกลงกันว่าพวกเขาทั้งหมดจะทำการล้มมวยตามข้อเสนอนี้เพื่อที่จะแบ่งเงินก้อนโตร่วมกันมีเพียงแค่ฮาร์ดคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องนี้เลยเพราะพวกเขาทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าถึงไปบอกฮาร์ดฮาร์ดก็ไม่ยอมอยู่ดีก็เลยไม่บอกซะดีกว่าและเรื่องทั้งหมดนี้ทางต้นสังกัดของทีมต้องไม่รู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกันถ้าเกิดความแตกรู้ขึ้นมาแล้วก็จะทำให้ถูกไล่ออกจากสังกัดหมดอนาคตในอาชีพนักกีฬาอีสปอร์ตอย่างแน่นอนในการแข่งขันรอบที่หนึ่งสมาชิกทีมทุกคนยกเว้นฮาร์ดได้ทำการเล่นนอกแผนที่ฝึกซ้อมกันไว้แต่ด้วยทักษะการเล่นเกมของฮาร์ดแม้ว่ารูปเกมของฮาร์ดเนี่ยจะดูย่ำแย่มากแค่ไหนเพื่อนทุกคนไปตายกันต้นเกมหมดเลยเหลือฮาร์ดเพียงคนเดียวอยู่ในแผนที่เลือดเหลือหนึ่ง perk ก็ไม่มี perk ก็แตกของก็ไม่มีพิธีก็ไม่ได้สวดธูปก็ไม่ได้เซตกองก็ไม่ได้เปิดเลือดก็จะหมดเจอแต่สายสิญจน์ดูจากรูปเกมในรอบแรกเนี่ยเรียกได้ว่าย่ำแย่มากๆครับแต่ด้วยความสามารถของฮาร์ดทำให้สามารถพลิกเกมกลับเข้ามาชนะได้อย่างสวยงามหลังจากที่จบการแข่งขันรอบที่หนึ่งจะมีช่วงเวลาหนึ่งเป็นช่วงเวลาพักเบรกก็ให้นักกีฬาเนี่ยได้พักผ่อนกันสักแป๊บหนึ่งบังเอิญว่าฮาร์ดเนี่ยก็ปวดท้องก็เลยไปห้องน้ำแล้วก็แอบได้ยินสิ่งที่สมาชิกทีมคนอื่นเนี่ยเขาพูดคุยกันพูดถึงความกังวลว่า
หากไอ้ฮาร์ดมันโชว์ฟอร์มเทพแบกทีมต่อไปแบบเนี้ยแผนล้มมวยของเรามันต้องพังไปเป็นท่าแน่ๆเลยแก๊งมาเฟียนั่นจะตามฆ่ากูแน่พวกมึงก็ด้วยนะ ฮาร์ดรู้สึกโกรธมากๆเมื่อได้ยินสิ่งที่เพื่อนๆคุยกันแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ยังจำเป็นต้องกลับไปแข่งขันต่อฮาร์ดต้องพยายามควบคุมสติและอารมณ์ให้พร้อมเพื่อที่จะกลับไปแข่งขันได้อย่างเต็มฝีมือเพื่อไม่ให้แฟนคลับต้องผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องสาวคนเดียวของเขาตอนนี้ฮาร์ดรู้แล้วว่าเขาจำเป็นจะต้องพึ่งฝีมือของตัวเองเท่านั้นเพราะศัตรูไม่ได้มีแค่ฝั่งตรงข้ามตอนนี้แม้กระทั่งเพื่อนในทีมก็กลายเป็นศัตรูไปแล้วเช่นกันในระหว่างการแข่งขันรอบที่สองสถานการณ์ในเกมตึงเครียดเป็นอย่างมากฮาร์ดพยายามแก้เกมอย่างหนักเหมือนดั่งเกมแรกเพราะต้องรับมือกับฝ่ายตรงข้ามด้วยตัวคนเดียวแต่แล้วอยู่ๆสายตาของเขาก็เริ่มพล่ามัวมือของเขาก็เริ่มหนักอึ้งทำให้เขาไม่สามารถที่จะเล่นเกมต่อไปได้เขารู้ตัวได้ทันทีว่าตัวเองถูกวางยาอย่างแน่นอนหลังจากได้ยินเพื่อนร่วมทีมคุยกันในห้องน้ำระหว่างพักฮาร์ดคุมสติไม่ได้อีกแล้วปัดเมาส์และคีย์บอร์ดตกลงพื้นลุกขึ้นพุ่งเข้าต่อยเพื่อนร่วมทีมของเขาด้วยความโกรธทำให้เกิดการชกต่อยเกิดขึ้นสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ชม และกองเชียร์เป็นอย่างมากรวมถึงคนที่ดูรายการทางถ่ายทอดสดด้วยผู้ชมทั่วประเทศเกิดความสับสนว่า
เฮ้ยทำไมอยู่ดีไอ้ฮาร์ดมันลุกขึ้นมาต่อยเพื่อนร่วมทีมแบบนั้นวะทำไมมันคุมตัวเองไม่ได้เลย
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมกันน่ะทำไมไอดอลของฉันถึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไม่ต่อยเพื่อนร่วมทีมเฉยเลยชิบหายหมดแล้วมึงเมื่อฮาร์ดได้สติเขาก็รีบเดินออกจากสนามจากการแข่งขันด้วยความโกรธท่ามกลางสายตาของผู้คนทั้งประเทศโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าฮาร์ดได้ถูกวางยาจากคนในทีมมันส่งผลทำให้ร่างกายของฮาร์ดอยู่ในสภาพย่ำแย่มากๆเหตุการณ์ในครั้งนี้ตกเป็นข่าวใหญ่ทำให้ฮาร์ดถูกไล่ออกทันทีเพราะสร้างความเสียหายให้กับทางต้นสังกัดเป็นอย่างมากหลังจากนั้นไม่นานสังคมในโซเชียลก็พากันโจมตีฮาร์ดวิจารณ์การกระทำของฮาร์ดอย่างเสียหายผลกระทบในครั้งนี้ลามไปจนถึงการขุดคุ้ยประวัติของน้องสาวของฮาร์ดและโจมตีเธออีกด้วยทั้งการด่าทอเธอโดยตรงถึงการกระทำของพี่ชายของเธอในการแข่งขันครั้งนั้นกุข่าวใส่ร้ายว่าฮาร์ดเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงและโมโหร้ายมีนักพนันที่หมดเนื้อหมดตัวจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นจำนวนมากพวกเขาโกรธแค้นฮาร์ดจนถึงขีดสุดถึงขั้นไล่สืบหาที่อยู่ของฮาร์ดฮาร์ดจึงเป็นกังวลอย่างมากถึงความปลอดภัยของน้องสาวที่เริ่มจะเห็นกลุ่มคนแปลกหน้ามาวนเวียนอยู่ละแวกบ้านแบบผิดสังเกตสุดๆฮาร์ดจึงตัดสินใจปิดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดและขับรถพาน้องสาวหนีออกไปจากเมืองหนีความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นออกไปต่างจังหวัดเพียงสองคนตามที่เคยสัญญากันเอาไว้เที่ยวกันอย่างมีความสุขเพื่อที่จะได้ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่วายถูกตามแอบถ่ายรูปและแชร์ข้อมูลนี้ต่อไปในโลกอินเทอร์เน็ตทำให้เหล่าบรรดาผีพนันที่โกรธแค้นฮาร์ดอยู่แล้วก็รู้เลยว่าเขาและน้องสาวอยู่ที่ไหนคืนหนึ่งในวันที่ฝนตกระหว่างฮาร์ดกำลังขับรถกลับไปยังที่พักหลังจากที่พาน้องสาวไปเที่ยวมาทั้งวันอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่ๆก็มีคนร้ายปาหินเข้ามาใส่กระจกรถยนต์ของเขาด้วยความตกใจทำให้ฮาร์ดหักพวงมาลัยอย่างกระทันหันทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหมุนหลายตลบเมื่อรถหยุดนิ่งฮาร์ดพยายามจะคลานหนีออกจากรถที่กำลังเกิดไฟลุกไหม้อย่างหนักฮาร์ดพยายามจะกลับไปช่วยน้องสาวที่ขาสองข้างติดอยู่กับซากรถที่ไฟไหม้ลุกโชนในวินาทีนั้นเขาพยายามจับและดึงแขนน้องสาวออกมาอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถพาเธอออกมาจากซากรถที่ติดไฟได้เสี้ยววินาทีนั้นรถยนต์ที่ติดไฟอยู่เกิดระเบิดขึ้น แรงระเบิดทำให้ฮาร์ดกระเด็นออกจากตัวรถก่อนที่จะสลบลงไปฮาร์ดตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งร่างกายของเขาถูกไฟไหม้หนักสาหัสหลายจุดเกือบทั่วทั้งร่างกายแต่ที่ได้รับบาดเจ็บหนักที่สุดก็คือมือของเขาทั้งสองข้างที่ถูกไฟเผาไหม้ทำลายเข้าไปจนถึงเส้นประสาทมือของเขาทั้งสองข้างไม่สามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกใดๆอีกต่อไปเขาไม่สามารถที่จะกลับไปเล่นเกมได้อีกตลอดชีวิตแต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดต่อให้เขาจะกลับไปเล่นเกมได้ก็ไร้ซึ่งเสียงเชียร์น้อยๆที่คอยให้กำลังใจเขาอีกต่อไป เขาได้เสียน้องสาวสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนคืน ฮาร์ทเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากกับการสูญเสียในครั้งนี้ ขณะเดียวกันข่าวและโซเชียลต่างๆ ก็ยังประโคมข่าวโจมตีเขาไม่หยุดด้วยการปล่อยข่าวปลอมๆว่าฮาร์ทนั้นขับรถเร็วด้วยความคึกคะนอง บ้างก็สันนิษฐานว่าฮาร์ททะเลาะกับแฟนสาวของเขา บ้างก็ลงข่าวว่าฮาร์ทเสพยาและดื่มแอลกอฮอล์ในขณะขับรถในเวลานั้นทำให้น้องสาวของเขาต้องมาตายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
เกลียด โกรธ ทำไมวะ ทำไมมนุษย์มันช่างน่ารังเกียจขนาดนี้
เสียงเหล่านี้ดังกึกก้องอยู่ภายในจิตใจ จมดิ่งอยู่กับความโกรธแค้นเครียด เจ็บปวด ทรมาน ที่มีต่อโลกนี้ ปีศาจร้ายตัวหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น พลังงานบางอย่างได้ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของฮาร์ดบาดแผลของฮาร์ดรักษาตัวเองอย่างรวดเร็ว ราวกับปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นกับฮาร์ดปีศาจร้ายตัวนี้ได้หยิบยื่นหน้ากากสีขาวให้กับเขา
สวมมันโฮโหนี่กล้าขนาดนั้นเลยงั้นเหรอและมอบวิญญาณของเจ้าให้ข้าซะ ถ้ามันไม่มีสิ่งใดทดแทนความเจ็บ ก็จงสวมมันแทนที่จะวิ่งหนีแต่กลับวิ่งเข้าหาดีโอผู้นี้เลยยังงั้นแหละ
ก็ถ้าไม่วิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ฉันก็สวมหน้ากากไม่ได้นะเซ
แล้วเจ้าจะสามารถนำชีวิตน้องสาวของเจ้ากลับคืนมาได้ดังเดิม
ฮาร์ดไม่ลังเลที่จะรับข้อเสนอนี้ไว้และสัมผัสได้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงเป็นเพราะพลังงานวิญญาณเหล่านั้นทำให้บาดแผลบนร่างกายของเขาดีขึ้นอย่างรวดเร็วการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้เขาคาดการณ์ว่าถ้าหากเขาสวมหน้ากากสีขาวนี้เข้าไปแล้วเขาอาจต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปไม่ว่าฮาร์ดจะต้องสูญเสียความเป็นตัวเองและกลายเป็นปีศาจร้ายที่ต้องฆ่าคนต้องช่วงชิงพลังงานจากวิญญาณของมนุษย์มาเพื่อซ่อมแซมร่างกายของตัวเองและนำมาเป็นอาหารของเจ้าวิญญาณร้ายตนนี้แต่ตอนนี้เขายอมสละวิญญาณของตัวเองเพื่อกลายเป็นปีศาจร้ายแลกกับชีวิตของน้องสาวให้ได้กลับคืนมานั่นถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว
ผมขอรับเอาไว้
คำนี้เป็นคำพูดสุดท้ายในฐานะมนุษย์ของฮาร์ดเมื่อฮาร์ดสวมหน้ากากเข้าไปพลังงานวิญญาณสีดำทมิฬได้พุ่งไหลผ่านหน้ากากสีขาวแทรกซึมไปทั่วร่างกายเข้าไปปลุกกระตุ้นจิตใจอันดำมืดของฮาร์ดทวีความโกรธแค้นเพิ่มความเกลียดชังในตัวมนุษย์จิตใจด้านมืดของฮาร์ดถูกปลดล็อกออกมาบาดแผลทั่วร่างกายที่เคยมีอยู่ก็ได้หายไปมีเพียงแค่มือและผิวหนังบางส่วนเท่านั้นที่ยังไม่สมบูรณ์และทันทีที่ฮาร์ดร่างกายกลับมาปกติและดีขึ้นเขาก็ลุกออกจากเตียงหลบสายตาผู้คนมุ่งหน้าตรงไปยังห้องดับจิตของโรงพยาบาลและพยายามหาบางสิ่งบางอย่างหวังเพียงในใจว่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่ในที่สุดเขาก็ได้พบความจริงใต้ผ้าขาวผืนบางภายใต้ผ้านั้นพบกับร่างของเด็กสาวสีดำสนิทที่ไร้ซึ่งลมหายใจมีเพียงท่อนแขนที่คุ้นเคยเท่านั้นที่อยู่ในสภาพเดิมฮาร์ดได้โอบกอดร่างของน้องสาวเอาไว้ร้องไห้ออกมาราวกับคนบ้าความจริงนี่มันเจ็บปวดทรมานเหลือเกินเกินกว่าแผลไฟไหม้ทั่วทั้งร่างกายของฮาร์ดซะอีกฮาร์ดโอบกอดน้องสาวของเขาไว้ทั้งน้ำตาและพูดกับน้องสาวที่ไร้ลมหายใจของเขาขึ้นมาว่า
นี่ พี่มาแล้วนะ ถ้างั้นเราไปเที่ยวกันต่อนะ
ฮาร์ดขโมยศพของน้องสาวเขาใส่กระเป๋าสีแดงใบใหญ่ เขาหายตัวไปจากโรงพยาบาลไม่มีใครพบเจอ หรือได้ยินข่าวคราวจากเขาอีกเลย หลังจากนั้นไม่นานเกิดคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญต่อเนื่องขึ้น โดยในที่เกิดเหตุเหยื่อทุกคนถูกพบเป็นศพ สภาพศพทุกศพนั้น แขนได้ถูกตัดขาดไป รวมถึงเหยื่อทุกคนนั้นล้วนเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกัน และอยู่ในวงการเกมทั้งสิ้น แต่ที่มันน่าแปลกใจไปกว่านั้น หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ตรงกันที่ตรวจพบได้ในที่เกิดเหตุ พวกเขาเหล่านั้นล้วนเป็นสตรีมเมอร์ และยังคงเปิดเกมค้างเอาไว้ ภายในหน้าจอยังคงแสดงชื่อ ไอ ดี HRK ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายก่อนที่ทุกคนที่เล่นด้วยจะตาย
และนี่คือเนื้อเรื่องประวัติตัวละครทั้งหมดของฮาร์ดภายในเกม Home Sweet Home Survive ซึ่งเป็นตัวละครที่พี่เอก HRK มาร่วม collab กับเกมนี้ด้วย ยังไงก็ตามฝากคุณผู้ชมนะครับ ติดตามพี่เอกทุกช่องทาง รวมถึงติดตามฮาร์ดภายในเกม Home Sweet Home Survive ด้วยนะครับผมว่าตัวละครนี้จะมาให้เล่นภายในเกมเมื่อไหร่นะครับผมและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมติดตามเพลงของพี่เอกด้วยนะครับผมซิงเกิลแรกจะมาในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ อย่าลืมนะครับเข้าไปฟังเพลงของพี่เอกกันเยอะด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่เอก HRK และเพื่อนต้น ToNy_GospeL ที่มาร่วมแจมภาคกันในคลิปนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ